วันที่8นี้สนามกีฬาชนโคนครตรังนะครับนะคุยพิเศษสุดกับระหว่างลายสตาร์วอร์หรือว่าโยดาครับโยดาล่าสุดชนะสกุลซิงเตสนามนครตรังนะครับนะโจความไหวช่วยกับอ้นล่าสุดกับสไตล์กบเกลืองเหลืองฝีมือนะครับนะเป็นตุกตาจนตุบจนก้มจนแย่จนอัดก้าวปางล็อกคอต่อกลางแต่ตายดื้อมีว่าจิตว่าใจเหนียวแน่นปอดใหญ่แข็งแรงครับมีลายก๊อกสำหรับตัวนี้ครับส่วนเรามาพบกับโกจนกันบ้างนะครับ แดงร้อยวิชาดาราเมืองตรังหรือว่าวันเด็กกับวันเด็กชนะเตสนามนครตรังนะครับนะจนกันมั่นกับอ้วเตชนะแล้วก็เกียงไม่ตกไกลนะครับนะเป็นเวลา1 ปีนะครับนะแล้วก็ล่าสุดได้มาติดกูนะครับนะกับไล่โยดาครับได้มาพบเนื้อกูอีกครั้งครับสไตล์ก้องวันเด็กจนกุ้มจนแคว้นนะครับนะจนอัดจนตืบจนโตครับไปเบิ้ลตีนักๆกับประเภทเลี่ยมดีตาช่วยครับจนแม่เราเล่านะครับนะกลางป่าอยู่ครับสำหรับตัวนี้ตาติดกลางแล้วกินเต็มลำนะครับนะกินไม่เลี้ยงครับเป็ดต้นดื้อมีว่าจิตว่าใจนะครับนะจนใจวัวจนไปจิตไปนะประเภทคลาสสิกเข้าออกนอกในไม่เล่าเล่ากับเป็นมวยครับสำหรับตัวนี้ต่างตัวต่างไม่เคยเปนะครับนะกระดูกดีเบอร์ว่างหลายๆกันมาต่างกูนะครับนะเป็นกูที่ก็หลายๆคนอยากจมนะครับแกว่งแกว่งเอฟจีมาตั้งคลองกลางนะครับนะทีมใหญ่นำเลี้ยงดีต่างกูครับดีเจอดีครับวัดกันตีวิจาหัวแล้วนะครับนะว่าใครจะลงเลี่ยมลงตั้งใกล้กูนี้ผมบอกได้คำเดียวนะครับนะโตกูโตเวลาครับใครจะอยู่ใครจะไปวันที่8นี้มีคำตอบครับจะมีหนึ่งเดียวนะครับนะที่ขึ้นเป็นเจมซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองตรังนะครับนะอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ตั้งซองควายครับข้อมูลผิดพลาดประการใดขอโทษเจ้าของหัวตั้งซองควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูจนปัดกว้าไปหน้าปกว่า